มีแก๊ส LPG ตัวนี้กลับมาดูใกล้ๆครับ นี่คือหัวที่กลับไปที่บ้านกลับไปดูครับว่านี่คือตัว O-ring ในหัวตัวลดแรงดันจะมี O-ring อยู่นะ มี O-ring อยู่นะ ดูใกล้ๆนะครับสำคัญมาก จำเป็นด้วย ดูใกล้ๆนะพร้อมนะ ผมถามต่อว่าถ้า O-ring ตัวนี้ไม่มีผมใส่กระเป๋า ไม่มีแก๊สรั่วไหม
รั่ว
รั่วทั้งที่รู้ แต่พอรั่วแล้วทำไมต่อครับปล่อยมันอาจจะไม่รู้ ถ้ารั่วจะทำยังไง
โอ้
อะไรอีก ใจเย็นอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆนิ่งๆไว้
<laughs> มันใกล้ไปอ๋อโอเค <laughs> โอ้
อย่าพึ่งเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนข้างๆเขาจะตื่นเต้นนะครับ
เอาออกไปไกลๆหน่อย
วิธีนะเตรียมพร้อมไว้ เตรียมพร้อมไว้ ผมจะจุดไฟ
ยกไปไกลๆ
นี่คือความอันตรายที่ยิ่งกว่าเมื่อกี้ที่ผมสอนอีก
อาจารย์มันร้อนอ่ะ
ดูไว้ ผมจะถามต่อว่าถ้าไฟไหม้ที่หัววาล์ว
ใช่เนาะ
เราจะมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรบ้าง
อีกถอย
ถ้าไฟไหม้ที่หัววาล์วเราจะมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรบ้างตอบครับ
แค่ผิดหน้ามันจะฝ้าขึ้นเลย เออแต่กะ
ผ้าชุบน้ำพี่เชิญครับคนแรก
เนี่ยใส่เจ้า เหนียวหัวเจ้า
นอกจากผ้าชุบน้ำมีอีกทำยังไงบ้าง
โอ้ถึงน้อง
ทำไงครับ นอกจากผ้าชุบน้ำ มีครับฝั่งโน้นทำยังไงบ้าง
ถังกระเพลิงฉีด
ปิดวาล์วมาครับคนที่สองเชิญครับปิดวาล์วนะปิดวาล์วคนที่สองนะปิดวาล์วนะผ้าชุบน้ำปิดวาล์วนอกจากปิดวาล์วมีอีก ไม่กล้าพูด อยากจะพูดพูดกูโดน นะ ทำอะไรครับ อะไรนะ ฉีดถังดับเพลิงถังดับเพลิงที่บ้านไม่มี เอาอะไรดีครับ คนส่วนใหญ่ เวลาเกิดไฟไหม้คิดถึงอะไรดับไฟครับ
น้ำ
น้ำอ่ะพี่ตอบแล้วอ่ะพี่ก็ไป คนที่สามน้ำเชิญครับพี่
แรงตกได้ดูเข้า
นอกจากน้ำผ้ามือปิดวาล์วมีครับทำอะไร
ซื้อกิน
คนส่วนใหญ่ที่เจอไฟไหม้ตรงนี้ ใครวิ่งใครตอบวิ่งใครตอบวิ่งนี่ยังจะเอาอีกเหรอนะครับ เรียกน้องมาที่อยู่ในสาขาเดียวกัน ใครนะชื่ออะไรนะ ธิดา เมื่อกี้พี่เขาใช้น้ำ เราวิ่งหนี ไม่ต้องไปสนใจเรารอดคนเดียวพี่เขาไปแล้วโอเคนะเราวิ่งหนีแต่ก่อนจะวิ่งหนีให้เราตะโกนไฟไหม้ค่ะไฟไหม้ค่ะโอเคนะ นะประมาณนี้นะ กูพร้อม คนพร้อม เตรียมพร้อม
ร้อนไหมอ่ะ
ถีบต้นล้มเลยถีบ เออถ้าลมมาทางนี้
พร้อมนะ พร้อมนะ ไม่รู้ สิ่งที่รู้คือเราจะต้องปฏิบัติให้ได้ตามที่เรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องทำว่าตอนนี้ไฟไหม้ที่หัววาล์วมันเป็นชีวิตจริงของคนที่ส่วนใหญ่จะเจอแก๊สรั่วครับ
ไกลนะเนี่ย
ไป โอ้ย เร็วเร็วเร็วไปอย่าพึ่งพี่เอาคนแรกก่อนพี่ปิดวาล์วปิดวาล์ววาล์วปิดปิดปิดไม่ได้พี่เอาน้ำน้ำเทเทน้ำติทางเม ยาตโยโห ตุไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เร็วเอาตะโกนไม่ตะโกนเหรอไปตะโกนเอาเร็วเยี่ยมเยี่ยมครับ
เอ้ย โอ๊ย
ผมบอกเลยไงครับว่าผ้า เป็นอะไรที่จำเป็นที่สุด แต่ถ้าเกิดคิดจะใช้น้ำอย่าเด็ดขาดกับแก๊สที่รั่ว แต่เมื่อกี้บางคนอาจจะคิดเอ๊ะถ้าเกิดเราเอาผ้าคลุม เกิดอะไรขึ้นครับดู วิธีนะครับผ้าคลุม ผ้าคลุม เอาเลยนะครับ ผ้าคลุม ดับหรือไม่ดับดู ดับไหมครับ
ไม่ดับ
ไม่ดับเพราะสายมันค้ำอยู่ แนวทางที่พี่ทำเงี้ยถูกแล้วครับมืออยู่ในผ้าแล้วปิดวาล์วแค่นี้จบครับ กลับไปที่บ้านวันนี้ผ้าผืนนี้มีความหมายราคาพิเศษผมขายครับวันนี้ โอเคนะขายแก้วขายแก้วนะครับเรื่องนี้ผมเจอกับคนในกรุงเทพเยอะมากเวลาเกิดเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นทำไมครับมักจะทำในสิ่งที่ผิดแล้วเกิดไฟลวกมือเกิดอะไรครับเอาน้ำเข้าไปสาดบางคนสาดทั้งบ้านทั้งโอ่งทั้งอ่างยังไม่พอนะครับบางคนทำไมต่อ วิ่งหนี